ในวิดีโอนี้จะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับวิธีการเปลี่ยนรหัสผ่านของ ECOUNT ครับ หากต้องการเปลี่ยนรหัสผ่านที่ใช้งานบน ECOUNT สามารถเปลี่ยนได้ด้วยตัวเองเลย โดยให้คลิกมาที่ไอคอนรูปโปรไฟล์ แก้ไขข้อมูลส่วนตัว คลิกที่คำว่าเปลี่ยนของรายการรหัสผ่าน จากนั้นระบุรหัสผ่านใหม่ในช่องรหัสผ่านใหม่ และช่องยืนยันรหัสผ่านได้เลยครับ ในกรณีที่ลืมรหัสผ่าน สามารถกดคำว่าลืมรหัสผ่านที่หน้าล็อกอินเข้าสู่ระบบ ECOUNT ได้ครับ ระบุชื่อของ User ID ที่ลืมรหัสผ่าน พร้อมทั้งระบุอีเมลที่จะใช้กู้คืนรหัสผ่านครับ เมื่อกดส่งแล้วจะมีข้อความแจ้งเตือนการส่งรีเซ็ตรหัสผ่านไปให้ทางอีเมลนั่นเองครับ หากเป็น Master ID แล้ว User ID เกิดลืมรหัสผ่าน สามารถใช้ ID ของ Master ID ในการแก้ไขรหัสผ่านใหม่ได้ครับ โดยให้คลิกมาที่การปรับแต่งผู้ใช้ ตั้งค่าผู้ใช้ ลงทะเบียนผู้ใช้ เลือก User ID ที่ต้องการจะแก้ไขรหัสผ่าน แล้วกดคำว่าแก้ไขได้เลยครับ